บ้านคลองกระพวงหมู่หกตำบลวังอิทก ได้ให้ความสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการส่งเสริมสนับสนุน ให้ประชาชนในพื้นที่ทุกครัวเรือน ปลูกผักสวนครัว เพื่อบริโภคอย่างน้อย ครัวเรือนละสิบชนิด และดำเนินโครงการทางนี้ มีผล ผู้คนรักกัน บริเวณหมู่หกบ้านคลองกระพวงตำบลไหวทก และส่งเสริมให้ประชาชนปลูกผักสวนครัว และไม้ผลบริเวณหน้าบ้านของตนเอง เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์และฟื้นฟู บำรุงรักษาพันธุ์พืชและทรัพยากร ธรรมชาติ และเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในชุมชนนะครับ